สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Maple Garden นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวชมสวนนะคะ จะมีสวนลำไยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ลำไย ก่อนเราเข้ามาเราก็ต้องซื้อเอ่อค่าเข้าชมก่อน เป็นสาย wristband นะคะ คนโต เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนเด็กไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ ได้มาแล้วเราก็ติด wristband ไว้ที่ข้อมือนะคะ แล้วก็เดินชมสวนจะมีบุฟเฟ่ลำไยนะคะ
เสื่อให้นั่งทานลำไยกันใต้ต้นลำไยเลยนะครับ
เห็นไหม
โอ้โห
ฟักลูกเบลอเลยที่
โอ้โห
ลูกไปถึงนู่นเลยก็
นี่เป็นโอ้นี่มีอุโมงค์น้องกระต่าย
กงกระต่าย
โอ
กระต่ายน่ารักมากเลย
้ โอ้
เฮ้ย
สวยงามดีทำดีมากเลย
เราดูกระต่ายกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ลำไยกันนะคะ ระหว่างทางเดินก็จะมีฟักแล้วก็ น้ำเต้านะคะ อยู่ด้านบน ระหว่างทางก็แวะถ่ายรูปได้
ข้างหน้าครับ
ตรงนี้มีลำไย
โลละประมาณหนึ่งร้อยจ้ะ เต็มที่ตรงนี้กินฟรีไม่ขาย
ให้ทานฟรีด้วยนะคะ บุฟเฟ่ลำไย นี่
<laughs> เต็มที่เต็มที่เลยจ้าไม่พอมาเอาอีก
ลูกใหญ่มากๆอันนี้พันพันอะไรอะคะลำไย
พันเพชรน้ำเอกจ้า
พันนะเพชรน้ำเอก
เออพันเพชรน้ำเอก
อืม
ไม่พออันนี้เนื้อแห้งเม็ดเล็ก กินให้เต็มที่เลย เออของเราไม่ได้ลมกรรมฐานนะจะกินได้เยอะจะไม่ แล้วแปลงนี้เขามี มันจะไม่เจ็บคอไม่ชาลิ้นฝีปากไม่ชาลิ้นนะไอ้ที่ชาลิ้นเจ็บเจ็บคอต้องกิน
แล้วก็จะมีเป็นซุ้มนะคะ ให้เอาลำไยไปนั่งทานได้นะคะ
แล้วก็ฆ่าแมลงที่ตกค้างใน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 
เราเดินเข้ามาในตรงโซนของสวนดอกไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวพาไปชมวิวกันนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน วันนี้ที่มานะคะ ฝนมันจะลงเม็ดแบบปล่อยๆนิดนึง
เมื่อกี้เล่นกระต่ายเพลินเลย ไม่หนูไม่อยากไปไกลจากน้องกระต่าย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราชมสวนดอกไม้กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องกระต่ายต่อกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศคือแบบครึ้มๆ แต่ว่าฝนลงเม็ดคือฝนหยุดหยุดไปแล้ว อากาศดีมากๆเลย แต่แสงอาจจะน้อยไปนิดนะคะ มีพันไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะมากมายเลย หลายสายพันธุ์มากๆเลย ตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วนะคะ คนก็จะเริ่มเยอะแล้ว ด้านบนเป็นซุ้มดอกไม้ เดี๋ยว อันนี้จะต้องต่อคิวกันขึ้นนะคะ เพราะว่าจำกัดคนขึ้น เด็กๆไปต่อคิวกันแล้ว ขึ้นไปชมวิวด้านบน อ่า เราขึ้นมาชมวิวกันข้างบน ตรงนี้เขาห้ามขึ้นเกินห้าคนนะคะ อาจจะพังมาได้ อ่ะต่อคิวก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิวมุมสูงนะคะ ที่เราขึ้นมา วิวสวยมากๆเลย ด้านในก็จะมีซุ้มนะคะ เราเมื่อกี้เราไปเดินถ่ายรูปกับดอกไม้มาก็ เอ่อ มานั่งพักกันก่อน ด้านในจะมีซุ้ม แล้วก็จะมี ตรงนี้มีฟางปิ้งเตาถ่าน ห้าสิบเจ็ดสิบหกไม่เอา มาเที่ยวกันได้นะคะ งาน วิวสวยมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปชมดอกไม้กันต่อนะคะ แล้วตรงนี้มีมินิคาเฟ่ด้วยนะคะ มีคาเฟ่เล็กๆข้างในด้วยนะคะ ที่นี่มีกฎอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามเด็ดลำไยจากต้นทานนะคะ เพราะว่าเขาจะตั้งตามซุ้มไว้ให้หยิบแล้วก็เอามานั่งทานได้ เดินเหนื่อยแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกันตามซุ้ม เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับวิวสวยๆ มีบ้านให้ถ่ายรูปด้วย